หมดหน้าที่แล้วก็ต้อง
ชุดเพ้า เสื้อผ้าเครื่องทรง ทีกงเต็ง วันนี้เป็นวัน
วันเกิดที่
เกิดของทีกง วันเกิดเง็กเซียนฮ่องเต้ด้วยนะ แล้วยังมีเพ้าของนั้นด้วยเหรอ
ให้สวยครับ
ให้สวย
อะไรห้ามดวนนะ ห้ามดวนอะไร
น้าแตนไทยสวยเยีย
ไม่มีไม่ทุกองค์เขาจะใส่กระดูกอยู่แล้ว
ชุดเพ้าของเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไทยซวยเอีย
ติดตัว ไม่นำดวนต้องติดตัว
ก็ไปไหนก็ห้อยคอ
อ้าวชื่อเราคนแรกเลยเนี่ยโอ้โหปีที่แล้ว
คืนค่ะ
ส่งคืน
ไอบิวกับพ่ออยู่
เอาเพ้าก่อน โอ้ปีที่แล้วเยอะนะ โอ้ปีที่แล้วเยอะ
เงินคน ตรงนี้นะ เงินคนไก่เงินทองคำ ไก่เงินทองคำ อย่างนี้แม่ลำดวนก็ตรง ดีหมดไปดีหมด ไม่ลำดวนทำลายง่าย